สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู kobelco SK140 LC รุ่น 11 ทีมงานป๊อปอายครับ เสี่ยป๊อปอาย จัดให้ครับ โซนประโคนชัย ท่านใดที่ต้องการถมที่ครับ หรือว่าจะขุดโคกหนองนา ขุดห้วยหนองคลองบึง เรียกใช้บริการได้ครับ 140 LC รุ่น 11 หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เอ้ย รู้สึกว่าโชเฟอร์นี่จะจัดเต็มนะเนี่ย จัดเต็มกล่องครับ 0.60 ลูกบาศก์เมตร บักเก็ตของเขา 4 มิลครับ รถขุดขนาด 14 ตันก็ 200 กิโลกรัม ชมกันใกล้ๆ เลย <laughs> โอ้ ว่าเสี่ยบอยเร็วนะ เจอทีมงานป๊อปอายนี่ เร็วกว่านรกอีกพี่น้อง CJJ K5V เนปโก้ครับ ตัวเดินเนปโก้ อ๋อ นี่ ใส่อย่างนี้สุดยอดครับนะ ดินก็ ดินดาน ดินดานจะเต็มเร็วน้อง เอ้า 175 ครับ เอ้า ตั้งลำรอแล้ว 175 ทั้งคู่เลย <laughs> เนี่ย จัดให้ชมกันใกล้ๆ เลย 89 พลังม้าครับ CJJ ก็ 4 สูบเทอร์โบ common rail นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำ 189 พลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที หลอดไฟนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนะ ห้าไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ จะตักคันละนาทีนะ มา ชั่วโมงบินยังไม่เยอะครับ ประมาณยังไม่ถึง 2,000 นะครับ 1,000 กว่า น่าจะประมาณ 1,500 ครับนะ อยู่ประมาณนี้ LC ก็ L ก็ long นะ long แปลว่ายาวนะครับ crawler roller ยาว ช่วงล่างนะ <laughs> ช่วงล่างจะยาว LC น้อง ไม่ว่าจะเป็นเฟรม โรลเลอร์ตั้งเจ็ดลูกนะ แคเรียก็สองนะ ถือว่ายาวพอๆ 200 เลย ไฟท้ายยังวึบวับวึบวับอยู่ โอ้ดินนี่ อ๋อ งานเหมาหรือเปล่าใส่เยอะขนาดนี้นี่ ทีมงานป๊อปอายจัดให้ครับโซนบ้านเข้าบางตู หรือว่าอำเภอโพนชัยบ้านกรวดครับจัดให้ เรียกใช้บริการได้คือใส่หลายเถอะเอา5 สูบเลยไป เจอคุณทวดนะคุณทวด คุณปู่หรือคุณทวดมาแล้วพี่น้อง โอ้ นั่นจับตาดู คุณทวดซามูไรมาแล้วครับ เอ๊ะจะปล่อยหรือเปล่าเนี่ย สนใจอริยะจัดให้ครับ มี SK 130 รุ่น E ด้วยนะพี่น้อง เครื่องบล็อกเดียวกันนี่แหละ ตัวนี้ก็ ค่าตัว3 ล้านนิดๆนะครับ ไม่ได้เจอนานนะคุณทวดซามูไร สวัสดีป๋า อันนี้เครื่องเท่าไหร่ลืมแล้ว
โอ้240พร้อมเจ้าของครับ
ขายไหม
ขาย
เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่
ว่ามา เอยังช้ำ
ครับ
เล่มทะเบียนพร้อม
พร้อม
power
power
165เปล่า
45
อ๋อ 6B 6BB
ครับ
วางเทอร์โบไหม คนขับเท่าไหร่ล่ะ
พอได้18ไหม
18เนี่ย
ครับ
ได้สวยสวยอยู่ สวยสวย แอร์เย็นนี่ โอ้เบรกทิฟฟี่นี่ เบรกแอนเดอร์ซินนี่ ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
วันนี้ ได้10 เที่ยว
10 เที่ยว
วิ่งวิ่งหยุดหยุดปวดเอว
อ๋อ โอ้วิ่งวิ่งหยุดหยุดปวดเอวเดี๋ยวโปรโมทให้เดี๋ยวมาก่อนงวดหน้าก่อนโอเค โอ้ ไม่เจอนานไม่นานนะครับ แกบอกว่าได้ไหม18เจอ140นะครับนะ โอ้ยังรอนะพี่น้อง แอร์เย็น power แต่ว่า145ภาษีไม่ขาดนะครับ โอ้ ยังรอเลยนี่ โอ้ช่วงล่างแอนเตอร์ซินด้วยนะครับ ดูดิไปละเดี๋ยวเจอกันน้องเดี๋ยวเจอกัน สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจkobelcoก็อาริยะจะได้ครับ140 LC รุ่น 11 ถือว่าตัวท็อป เราจะมี 200 SM ครับแล้วก็มี YN 15 นะ Mark 10 หรือว่า 3 ตันครึ่งหรือว่า 75 ก็มีน้อง โอ้บุงกีนี่ยัง ถลอกแค่บุงกีครับยังรอมาก รอเฟี้ยวนะครับ ทีมงานเสียป๊อปอาย แม่มีรถเกี่ยวด้วยรถเกี่ยวนี่ VIP ทั้งนั้น รถเกี่ยวรถขุด รถดำ ก็เรียกใช้งานได้ครับโซน อำเภอโพนชัยหรือว่า บ้านกรวดหรือว่าพลับพลาชัยครับ หรืออำเภอเมืองก็ไม่มีปัญหาครับ ดำมาแล้ว <laughs> ของดีหมู่ 9สวัสดีครับ โอ้คันรอน้องคันรอ อ่ะวิเตอร์500ป่ะ เขียวปึ๊ดเลย อ่ะ ชมไปบนไปกับชาติเจริญทรัพย์ครับดูรถไปด้วยดูรถดำไปด้วย นี่ทีมงานวัยรุ่นครับวัยรุ่นประโคนชัยประสาน ทีมงานป๊อปอายครับนะ <laughs> เฟซก็ป๊อปอายนะ เอ๊ะลืมหอยจกอะไรเนี่ย อ่ะกดลงไป วัยรุ่นขับทั้งนั้นครับ โอ้ดูความเร็วของเขานะ เร็วดีครับ ไม่มีดังเลย K5V นะ 4JJ เป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่น 100% พี่น้องสำหรับkobelco อัดเต็มกล่องทำงานนี้ ก็เป็นธุรกิจดินนะพี่น้อง ชื่นชอบจริงๆ140ก็งานบ้านๆก็สบายๆครับนะ สบายๆเลย <laughs> แต่ถ้างานหลวงงานใหญ่ก็ต้องนู่นแหละครับ200 SM หรือว่า Mark 10 นะครับ ดูเร็วความเร็วไงนะ พอยัง พอแล้ว เอา6น็อตหน้าหลังครับ ฝากนกหวีดไว้เปล่าเนี่ย ไปแล้ว โอ้วิ่งกันหลายคันเนี่ย5-6 คันนะ สุดๆไปเลย เอ้า สนใจก็ ไปดูไปชมได้น้องมี32 สาขาทั่วประเทศครับ ถ้าอยู่บุรีรัมย์ก็ไปดูสุรินทร์ได้ครับนะสุรินทร์โคราชอุบลขอนแก่นอุดร อ๋อ ซีรีส์500ครับเนี่ย ไม่กล้า น่าจะ210นะ อ่ะ เรามาดู bucket ของเขาเนี่ย 0.60 ลูกบาศก์เมตรครับ ขับพอๆเจ้าไทยครับนะ ไทยพระแม่ธรณีแกจัดเต็มจริง ไม่มีปัญหาครับ ถ้ายืนได้แล้ว360 องศา จัดเข้าไป สุดอีหลีครับ104เท่าที่เห็นขับมาก็มีนี่แหละครับ คันนี้แหละทีมงานป๊อปอายเนี่ย จัดเต็มๆครับบอยานเลย โอ้ เร็วจัดปลัดบอกครับ ปลัดลาออกยังบอกว่าจัด กดลงไป โอ้ ใส่เยอะซะด้วยครับ เต็มกล่องเลย อ่ะออกตัวได้ครับซีรีส์500ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ